ศาสนานะครับเพราะว่าที่แล้วมาก็เป็นการช่วย ในการ แนะแนววิธีการโต้ตอบ แก้ข้อสักวาทที่มีคนต่างศาสนาหรือคนที่ไม่เชื่อต่อศาสนา เกิดมีขึ้นกับพุทธศาสนาของเราเพราะฉะนั้นในวันนี้จะได้นำเข้าสู่ประเด็นหัวข้อเรื่องในวิชาที่เรียกว่าประวัติศาสตร์พุทธศาสนาต่อไป ศาสนาทุกศาสนาในโลก ถ้าหากว่าเราไม่เรียนรู้ประวัติ ความซาบซึ้งหรือศรัทธาประสาทะที่มีต่อศาสนานั้นน่ะก็จะไม่สู้สมบูรณ์ดี ถ้าหากว่าเราได้เรียนรู้ประวัติว่าอะไรเป็นมูลเหตุให้เกิดศาสนานั้นและศาสนานั้นมีความพัฒนาเป็นมาอย่างไร จะยิ่งเชิดชูความศรัทธาประสาทะและความเข้าใจ ต่อ หลักการสำคัญในศาสนานั้นอย่างถ่องแท้ยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่มีอายุยั่งยืนถ้ายกศาสนาพราหมณ์กับศาสนายิวเสีย พุทธศาสนานี่ก็เป็นศาสนาที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดยิ่งกว่าศาสนาอื่น เวลานี้ศาสนาต่างๆในโลกนี้เขาแบ่งกลุ่มกัน คือแบ่งกลุ่มว่าศาสนาที่ตายแล้วพวกหนึ่ง ศาสนาที่ยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่า มีคนนับถือเปอร์เซ็นต์มากน้อยพวกหนึ่ง ศาสนาที่จัดอยู่ในประเภทเทวนิยมกับอเทวนิยมอีกพวกหนึ่ง แล้วก็ศาสนาที่เป็นประเภท เกิดขึ้นในทางตะวันตกหรือศาสนาที่เป็นประเภทเกิดขึ้นในทางตะวันออก อีกพวกหนึ่ง ที่ว่าอย่างนี้ก่อนที่จะเข้าถึงประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนานั้น เราก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องประเภทศาสนาดังกล่าวมา ที่เรียกว่าศาสนาที่ตายแล้วหมายความว่าศาสนาที่เคยมี ปรากฏการณ์ในอดีต มีผู้นับถือในโลกในอดีต แต่ในกาลปัจจุบันจะหาศาสนิกชน ทำยายากเหลือเกินถึงมีก็เป็นอโภหาริกคล้ายๆไม่มีคือมีน้อยเต็มที หรือเกือบจะไม่มีเลยหรือไม่มีเอาเลยทีเดียว ศาสนาประเภทที่ตายแล้วดังที่ว่านี้ก็ได้แต่ศาสนาโบราณของพวกกรีกและโรมัน นี่เฉพาะในยุโรปนะ ในทวีปยุโรปก็ได้แต่ศาสนาโบราณของพวกกรีกและพวกโรมัน ศาสนาโบราณของพวกกรีกและพวกโรมัน ศาสนาพวกนี้ก็มีลักษณะเป็นประเภทพหุเทวนิยมนับถือพระเจ้าประจำธรรมชาติ พระเจ้าประจำธรรมชาติในศาสนาโบราณของกรีกโรมันนี้มีมากมายจนกระทั่งคนในกรุงโรมเองหรือคนในกรุงเอเธนหรือกรุงสปาร์ตาของกรีกเอง จำชื่อพระเจ้าเหล่านี้ไม่ถูกมีมากจนจำไม่ถูกว่ามีพระเจ้ามีกี่องค์ชื่ออะไรบ้าง มีมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคำพังเพยพูดกันมาว่า ในกรุงเอเธนน่ะนะ มนุษย์เกิดจะหลีกพระเจ้าไม่พ้นหมายความว่าทุกคนทุกแห่งมีแต่เทวาลัยศาล สำหรับประดิษฐานเทวรูปหรือเทพีที่พวกกรีกในสมัยโน้นเขาบูชากันจึงบอกว่าในกรุงเอเธนนี่มนุษย์เกิดจะหลีกพระเจ้ากันไม่พ้น ไปถึงไหนก็เจอแต่เทวรูปบ้าง รูปเทพีบ้างมากมายก่ายกองนี่เป็นลักษณะนับถือ ศาสนาโบราณของพวกกรีกโรมันซึ่งเป็นบ่อเกิดอารยธรรมเก่าแก่ของยุโรปทั้งยุโรป ในทวีปแอฟริกาตอนเหนือก็มีประเทศอียิปต์ เป็นประเทศที่โบราณที่สุด ถ้าจะว่าแล้วชนชาติไอยคุปต์หรือชนชาติอียิปต์โบราณนั้น ได้เริ่มตั้งต้นประวัติศาสตร์ราวๆ 7,000 ปีล่วงมาแล้วหรือประมาณ 5,000 ปีก่อนพุทธศก ชาติอียิปต์ก็ได้ประดิษฐานขึ้นแล้ว ในภาคเหนือของทวีปแอฟริกา พวกอียิปต์นี่ก็นับถือศาสนาโบราณแบบพหุเทวนิยม เป็นพระเจ้าประจำธรรมชาติต่างๆมากมายก่ายกองจนกระทั่ง พวกราษฎรเองจำชื่อพระเจ้าไม่หวาดไหว มากมายเหลือเกิน นี่ในทวีปแอฟริกา ในเอเชียของเรา ศาสนา ที่ตายไปแล้วก็ได้แก่ศาสนาของพวก ชนชาติ อัสซีเรีย ศาสนาโบราณของชนชาติเฟนิเชียน แล้วก็ศาสนาโบราณของชนชาติบาบิโลน ชนชาติทั้งสามชาติดังกล่าวมานี้เป็นพวกที่อยู่ในมนุษย์สกุลเซมิติก มีภูมิลำเนาและอู่แห่งความเจริญในดินแดนที่เรียกกันว่าเอเชียไมเนอร์ ซึ่งเป็นดินแดนที่ว่าเอเชียถ้าจะว่าแล้วก็เรียกว่าเอเชียที่เกือบจะกลายเป็นยุโรปไปก็ว่าได้เอเชียไมเนอร์แห่งนี้อยู่ใกล้ชิดกับยุโรปมาก เขาแบ่งกันออกแผนที่โลกนะ แบ่งเป็นตะวันออกไกลตะวันออกกลางตะวันออกใกล้ เนี่ยดินแดนเอเชียไมเนอร์นี่ถ้าจะว่าไปแล้วก็อาจจะอยู่ในเขตที่ว่าตะวันออกใกล้คือเกือบจะกลายเป็นตะวันตกไปแล้วนี่ ตะวันออกใกล้ที่พูดถึงสายตาชาวยุโรปมองดินแดนเอเชียไมเนอร์ปัจจุบันก็ได้แก่บริเวณที่ราบรุ่มแม่น้ำยูเฟรติสกับแม่น้ำไตกริส ซึ่งเป็นที่ตั้งของประเทศซีเรียยอร์แดนอิรัก ปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งของสามประเทศนี้และตอนใต้ก็มีประเทศปาเลสไตน์อันเป็นประเทศใหม่ที่พวกตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ศาสนาของชนชาติเฟนิเชียนกับ ชนชาติอัสซีเรียนในบาบิโลนนี้สูญไปแล้วสูญไปพร้อมกับชนชาติเหล่านี้ได้หมดยุคไปแล้ว สูญชาติไปเลยกรีกโรมันไม่ถึงกับสูญชาติยังดำรงพงเผ่าอยู่ได้จนทุกวันนี้ แต่ว่าชนชาติอัสซีเรียนกับบาบิโลนหรือเฟนิเชียนนั่น อย่าว่าแต่ศาสนาจะไม่มีคนนับถือเลยแม้แต่ชนชาติเหล่านั้นก็ไม่มีผู้มีคนเหลืออยู่ที่จะสืบสายอารยธรรมอันดึกดำบรรพ์ของตัวไว้ได้ในปัจจุบันนี้ไม่มีเลย ล่มจมไปหมดทั้งชาติทั้งศาสนา ตอนนี้มาใกล้เข้ามาอีกคือศาสนายิว หรือศาสนายิวของพวกฮิบรู ศาสนานี้ถ้าจะว่ากันว่าโมเสส เป็นศาสดาพยากรณ์ที่สอนให้พวกยิวนับถือพระเจ้าองค์เดียวคือพระเยโฮวา ตามคัมภีร์ Old Testament ของเขา หรือตามคัมภีร์ทลมุดของชนชาติยิว แล้ว ศาสนายิวก็มีอายุประมาณราว 6,000 ปี ราว 6,000 ปีเป็นศาสนาที่ว่า ยังยั่งยืนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้และยังมีชนชาติยิวนับถืออยู่เป็นก่อเป็นกำเป็นสัดเป็นส่วนอยู่ได้แต่ว่าเป็นศาสนาที่เผยแผ่คับแคบเต็มที คือว่าถ้าจะว่าถึงชนชาติแล้วก็มีชนชาติยิวในโลกที่นับถือศาสนายิวคือชาติยิวเท่านั้นเอง แต่ว่าน่าชมเชยไอ้ความอดทนของชนชาตินี้แม้จะล้มลุกคลุกคลานแม้จะบ้านแตกสลายขาดแม้จะถูกเขายึดบ้านยึดเมือง ล่มจมบ้านเมืองล่มจมไปแล้วระเหระหนซัดเซพเนจรไป เป็นกาฝากกระสายในประเทศต่างๆเขาก็ยังอุตส่าห์รักษาศาสนาของบรรพบุรุษไว้ได้จนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่สองอาศัย อิทธิพลของสหประชาชาติจึงได้จัดการให้ยิวมีประเทศเป็นสัดเป็นส่วนเป็นกอบเป็นกำกับเขาสักทีคือได้ประเทศปาเลสไตน์หรือเรียกกันว่าประเทศอิสราเอลเดี๋ยวนี้อันเป็นประเทศในทะเลทราย มีเมืองเยรูซาเล็มอยู่เป็นเมืองสำคัญ นี่ศาสนายิวยังอยู่ เป็นศาสนาโบราณเหมือนกัน นับตั้งแต่โมเสสมาถึงปัจจุบันก็ราว 6,000 ปีนะเป็นศาสนาหนึ่ง ยังอยู่ทั้งชนชาติยังอยู่ทั้งผู้นับถือ ใกล้บ้านเราเข้ามาอีกคืออินเดียอ๋อยังไม่ถึงอิหร่านก่อนมาถึงถัดจากยิวก็คืออิหร่าน ถัดจาก ดินแดนที่ว่าแหลมอาหรับเข้ามาก็คืออิหร่านหรือเรียกกันในสมัยก่อนว่าเปอร์เซีย ประเทศอิหร่านนั้นก็เคยมีชนชาติอารยันซึ่งเป็นเผ่าเดียวกับพวกอารยันที่อพยพเข้ามาในอินเดีย มาเป็นเจ้าของประเทศตั้งรกรากอยู่ ศาสนาโบราณของชนชาติอิหร่านในครั้งกระโน้น